พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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 
พี่เมอร์กครับ
ครับ
เฮ้ยพี่เมอร์กไปหายไปไหนอะ พี่เมอร์ก งาอยู่นี่นี่เอง
เย็นอยู่นี่
ไหนอยู่ไงนะ ดูไหนดูนี่เหรอเอออ่ะสวัสดีพี่เมอร์กอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่เมอร์กจะมารีวิว หน้ากาก superhero นะครับแต่ว่าในหน้ากากก็มีอะไรนะ
มีอ่าเดี๋ยวอธิบายให้ดูนะ
อ่ะ
มีหน้ากาก
มีอะไรครับ
มี อ่ามีที่พ่น
เออที่พ่น
แล้วก็ ironman
เออมันคือที่พ่นเหรียญใช่ไหม
พ่นเหรียญเนี่ย
นะ เหมือนกับที่ยิงเหรียญนะปิงป๊อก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 ออกไปใช่ไหมโอ
แล้วก็
้
อันนี้คล้ายๆกันแต่จะเป็นฮัทอันนี้เป็นหน้ากากฮัท อันนี้เป็นพ่นอันนี้ที่พ่น
เออ อะ
อันนี้ฮัท
โอ้แสดงว่าหน้ากากทุกอันเนี่ยจะรูปแบบเหมือนกันหมดนะต่างกันที่ว่า superhero แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมแล้วมันมีตัวไหนบ้างมีเมอร์อ่ะมี ironman ไปแล้วมี hulk แล้วก็อะไรอีก
นี่
อันนี้อะไร
สไปเดอร์
อ๋อนี่สไปเดอร์
นั่นก็ให้สไปเดอร์
เออฮะ
อาที่พ่นสไปเดอร์แล้วก็ส
แล้วก็
ไปเดอร์
อ๋อแล้วก็อ๋อเป็นเป็นเป็นโมเดลเขาเรียกโมเดลลูกอ่าฮะโมเดล
อันนี้
superhero อ่ะต่อไปเป็นตัวอะไร
อันนี้เป็น captainamerica
อ๋ออเมริกาหน้ากาก ใช่ไหมลูก ทำไมอ่ะ
มีด้วยมีโล่ด้วยไหนเพื่อน
อ๋อในมีโอ้ยมีโล่ด้วยใช่ไหมโอ้มีโล่มีโล่เอออันนี้มีโล่
โล่ จุดจุดจุดเขาเอาไว้ป้องกัน
อ๋อ อ๋อโล่ไว้ป้องกันนั่นเองนะครับ ironman นะ spiderman แล้วก็ hulk แล้วก็captainamerica
ก็
นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้พี่เมิร์กแกะมาดูสักตัวหนึ่งสิพี่เมิร์กชอบตัวไหน
อาตัวนี้ก็ สุ่มดวง
โอ้โหดูท่าก่อน
อ่าได้ตัวนี้
โอ้โหสุ่มได้หามากเลย
ตึงด้วยนะ
เออตึงๆ
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้
อ่ะ มาพี่เมิร์กเลือกมา
ช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อย โอ้
หนึ่งได้ไหม นี่โอ้โหน้องเมฆน้องเมฆมาจากไหนไม่รู้นะครับ
นี่ พี่คิดพี่คิด
อ๋อนี่เป็นแสงเลเซอร์นะ โอเค
นี่คือเหรียญนะเพื่อนๆนี่คือเหรียญ captainamerica เหมือนกันมาก โอ้ย
น้องเมฆ โอ้ย captainamerica ของจริงมาแล้วโอ้โหใส่หน้ากากด้วยโอ้เปรี้ยวเลย พอดีกับหน้าน้องเมฆเลยเนี่ย <laughs> โอ้อย่างเท่อะน้องเมฆ นี่อย่างเท่เลยนะครับอ่าเอาถอดหน้ากากออกก่อนถอดหน้ากากออกก่อนนะครับนี่ใส่มือใส่มือ นี่เออได้อยู่ได้อยู่พี่เมิร์กได้อยู่อย่างนั้นแหละก็ได้หรอกไม่เป็นไร
นี่เพื่อนๆมันใส่สีเหรียญได้ครบเลยนะ
มา อ่าใส่ใส่เหรียญใส่เหรียญ
โอ้ย
อ่าเดี๋ยว
มาดูกันนะ
อ่าพี่เมิร์กครับ
ตัวนี้
เอายังไง
วันทูสี่
เอ้ยยิงโดนไป เออ
มือ
เอ้ย อ๋อนอเฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะ
หมดแล้วนะ
เฮ้ยเท่ากับว่าเราอ่ะเราก็ไปเอาเหรียญของตัวอื่นมาใส่ยิงได้ไม่หยุดเลยนะ
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ใช่
แกะไม่หมด
นะครับ
นี่เอาน้องแมวออกมา
ตับกันเอาใจมา
โอเคเอาแกะตัวอื่นแกะตัวอื่น
เฮ้ยตัวตัว
แกะตัวอื่นก่อนเลย
ว้าวฮัท ฮัทเป็น จืด
นี่ อันนี้เป็นลายฮาร์ด
เหรียญเหรียญเหรียญกระเด็นออกมาเลย
เออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร อ่า
เห็นไหม
มาไปบอกนะถ่ายแล้ว
อ๋อ
โอ้อันนี้ก็เป็นกล่องสุดท้ายแล้วเนอะสำหรับ ironman เลยนะครับ
เป็นไอรถเมล์
เออเอาหน้ากากวางไว้หน้ากากวางไว้เอาวางไว้ก่อน
และเกียรเหรียญกัน
ทุกอย่างก็จะมีเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะพี่มึงนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ
เราแต่มันคล้ายๆกัน
อ่าแล้วก็ที่ยิงนะแล้วก็ ironman นี่
โอ้
โอ้
โอ้ยดีมาดีมา
โอ้โอ้โหเรียบร้อย เม้ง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 
อยู่นี่อยู่นี่
เม้งดู เม้งหันมา
บ้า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 
นี่ว้าวว้าวว้าวด้วย ไงเล่า
บ้าบ้า
เออเก่งมากเลย
ไม่หัน แล้วน้องลงมา
อ้าว น้องเมกถอดหน้ากากแล้ว อ่าพี่เมิร์กใส่คนเดียวก็ได้นี่ spiderman โอ้หน้ากากอย่างเท่เฮ้ยหน้ากากตัวนี้มันเหมาะกับพี่เมิร์กมากเลยพี่เมิร์กรู้ไหมหน้ากากเนี้ยโอ้อย่างเท่เลยพี่เมิร์ก โอ้โหนี่คืออะไรโมเดล
นี่
spiderman นะครับอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหน่อย นี่มาดู spiderman นะครับเป็นอย่างนี้โอ้แต่แต่ก็ใช้ได้อยู่เนอะ สวยดีนะอ่ะตัวนี้ก็มีไฟเหมือนเดิมนะพี่เมิร์ก นี่มีไฟด้วยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ตัว ตัวอื่นก็มีไฟนี่
เอามีไหม
ตัวนี้เป็น
อ๋อฮักก็มีแล้วฮักเป็นไฟสีเขียวเลยอ่ะ โอเคเอาพี่เมิร์กเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหน้ากากกันหน่อย อ่ะเปลี่ยนเป็น
เราจะเปลี่ยนอากาศเป็นตัวนี้
นี่ไอรอนแมน ใส่ดิ
เราจะลันออกไปสู้กับเดอะฮัทนะครับ
นี่เอาพี่เมิร์กใส่ดิเท่ไหม
จืด
โหเท่อะเท่ทุกหน้าเลยพี่เมิร์กเนอะ นี่ อ๋อ ไงล่ะ นี
ยอดอะไรแบบ
่ เท่มากเลยนะพี่เมิร์ก โอ้ใช้ได้เลย นี่แล้วก็อะไรต่อพี่เมิร์กต่อไปเป็น captainamerica
การกับตัน
captainamerica เขามีท่าไหม ท่าเขาเป็นไงนะต้องโชว์ท่าปะ เขามีท่าไหมท่าไง
ตีลังกา
ตีลังกาเลยโอ้จะไหวไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ตีลังกาโอ้นี่ captainamerica อ๋อ
โล่โล่โล่เขาจะถือโล่
เอาถือโล่ โอ้เอ้ยแล้วโล่เราไปไหนอะ โล่กัปตันอเมริกาของเราอันใหญ่อะ หายไปแล้วมั้ง
อันใหญ่ไหน
อันใหญ่ของเราอ่ะเรามีอยู่นะโล่กัปตันอเมริกาใหญ่ๆอ่ะเออ เอออ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อไปเป็นตัวอะไร The Hulk The Hulk เป็นเป็น The Hulk The Hulk The Hulk
ยูฮันจะรอนอบ <laughs> มีจมูกด้วยนะ
เออใส่ The Hulk ใส่ The Hulk นวดเขียว The Hulk โอ้ยหน้าตาโหดเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห เฮ้ยพี่เมอร์เท่อะโอ้โห Hulk smash ด้วยโอ้โห Hulk smash โอ้โห นี่ เท่อะพี่เมอร์นะโอ้โห
รอตับการอเมริกา
อ่าตอนนี้ก็ต่อโล่กัปตันได้แล้วเรียบร้อยเท่ไหม
เท่โคตรเท่เลย
เออเขาเท่เลย
ironman มาแล้ว
นี่ ตัวอื่นจะไม่มีโล่นะพี่เมืองนะตัวนี้ตัวกัปตันอเมริกาจะมีโล่ตัวเดียวนะครับ เท่มากเลยแล้วก็ spiderman
เขาจะมี
นี่สไปเดอร์แมนแล้วก็ hulk โอ้เท่มากเลย
เราจะมายิง นี่นะมันนาน โอ้ย นั่น
นี่พี่เมิร์กกำลังทำอะไรครับ
ตอนนี้จะดันเหลี่ยม
อ๋อนี่นี่อ่าพี่เมิร์กเอามาเรียงต่อกันนั่งต่อกันนั่งโชว์หน่อยนั่งโชว์นั่งโชว์ อ้าวอ้าว หางไงหลัง หางไงหลังหางไงหลัง เออ
โอ้ยอย่าให้ มาแล้ว
นี่นั่งเรียงพร้อมกันเลยสี่ตัวใช่ไหม โอ้เท่มากเลยพี่เมิร์ก
อันนี้ปล่อยแสง
อันนี้ไปแสง อืม อืม
โอ้ย
ทำไมทำไมพี่เมิร์กทำไม นี่ ได้ยังเอ้ยหางนั่งขาลอย โอเคได้แล้วได้แล้วอ้าวขาลอยแล้ว หางนั่งขาลอยแล้วครับ โอเคเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยได้แล้ว
นี่ดูดินั่งเรียงกันสี่ตัวแล้วเขาเท่อะ อ๋อพี่เมิร์ก จอดเลย พี่เมิร์กครับ
ครับ
และในหน้ากากสี่อันพี่เมิร์กชอบอันไหนที่สุด
ชอบมันไหนที่
เออ
อ่า
อันไหนอะอันไหนสวยอันไหนสวย อ๋อพี่เมิร์กชอบเฮ้ยแต่ว่าก็จริงนะนี่ดูดิดูหน้ากาก
มันเป็นสีทอง
หน้ากากของหน้ากากเนี้ยจำได้ไหมว่าพี่เมิร์กเคยใส่เล่นละครอะ สู้กับสกิบินี่อะ
เฮ้ยจำได้หนูจำได้
เนอะ
จำได้
นี่ที่เราใส่หน้ากากเป็น ironman แล้วปลุกใจตัวเองนะสกิบินี่บุกโลกนะ
ช่วยแม่กับน้อง
เออช่วยแม่กับน้องใช่แล้วนี่นะครับอ๋อตัวนี้เลยนะโอ้แต่ก็สวยเนอะ ดูดิเท่มากเลยอ่ะเอาแล้วพี่เมิร์กชอบ spiderman ไหม
ชอบหนูชอบ
โอ้สไปเดอร์แมนก็เท่
เนี่ยหนูจะใส่
อ่าใส่ใส่ใส่ นี่โอ้ยแต่ว่าพี่เมอร์กใส่เท่นะมันเหมาะกับหน้าพี่เมอร์กเลยอ่ะมันใส่แล้วมันพอดีเลยพี่เมอร์กเมอร์กรู้ไหม โอ้ดูดิเท่มากเลย นี่ใส่เหมือนเดดพูลเลยอ่ะใส่นี้ไปอ่ะพี่เมอร์กอ่ะ เดดพูลไง ตัวสีแดงๆไง สีแดงเดดพูลเดดพูลอ่ะใส่ใส่แมนหน่อย นี่อย่างเท่นอนออย่างเท่อ่ะกัปตันกัปตันกัปตันต่อไปมากัปตัน
ตันบอก หัวหน้าโรงเรียนเลยนะ
เออน้องเมฆนี่เข้าได้ดีนะเฮ้ย โอ้เท่เลยอ่ะ นี่นอหุ้ยเท่จริงนะเท่ทุกอันเลยพี่เมิร์กอ่ะใส่ฮักฮักสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายฮัก
ฮาร์ดเนี่ยไม่ทำ
นี่ยังไม่ธรรมดา นี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้ใส่พอพอพอใส่หน้ากากฮักต้องเป็นแบบนี้เลยเหรอพี่เมิร์กต้องเป็นฮักสแมัชเลยเหรอโอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ อะไรขนาดนั้น <laughs> ใส่หน้ากากฮักแล้วมีแรงใช่ไหมโอ้ โอเคครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ